สวัสดีค่ะ พบกับหนุ่ยกับช่อง KK Channel ได้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนุ่ยก็มีสาระดีๆ เพื่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง FC ช่อง KK Channel ได้อีกเช่นเคยนะคะ สาระดีๆที่หนุ่ยได้หามาในวันนี้ก็จะเป็นสาระเกี่ยวกับ การกินของเรานี่แหละค่ะ เราทุกคน หนูเชื่อว่าต้องเคยกินบะหมี่กินมาม่ากิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ต้องเคยกินนะ และมีความคิดไหมว่ากินมากมันจะพองในท้อง มันจะดูดน้ำในท้องไหมทำให้เราเป็นกระเพาะไหม มีอันตรายต่อลำไส้เราไหม เคยคิดกันบ้างไหมคะ วันนี้หนุ่ยก็เลยเอาสาระเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากทุกท่านกันนะคะ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบอันตรายไหม มันจะพองในท้องไหม จะดูดน้ำในลำไส้จริงหรือเปล่า มารับชมมารับฟัง ไปพร้อมๆกับหนุ่ยกับช่อง KK Channel เลยนะคะ ถ้ามีเสียงแบบ เป็นเสียงแชทเสียงมอไซค์เสียงสุนัขเห่าหรืออะไรนี่ก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ คือหนุ่ยจะไม่ตัดหนุ่ยจะทำแบบเรียวๆแบบเป็นธรรมชาติเลยนะคะมารับชมรับฟังสาระดีๆ เกี่ยวกับการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบ กันดีกว่านะจ๊ะ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบอันตรายไหม พองในท้องดูดน้ำในลำไส้จริงหรือเปล่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบๆกรุบๆกรอบๆที่ทุกท่านชื่นชอบกันนะคะ ตัวหนุ่ยเองนี่ก็ชอบกินดิบนะ มันกรอบดีอะกรอบๆเนาะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสเข้าไปหน่อยอร่อยเลยนะจ๊ะดูจะแบบน่าจะแบบเอาไปต้มนี่ก็ ขอประทานอภัยค่ะ นะคะ เสียงไอก็ไม่ตัดนะคะ เสียงแชทเสียงอะไรก็จะไม่ตัดนะคะ เอาแบบเรียวๆเลยนะจ๊ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบๆกรุบๆกรอบที่ทุกท่านทุกคนเคยกินแล้วก็ชอบกินนะคะ แค่โรยผงเติมความอร่อยเข้าไปหน่อย ก็จะกลายเป็นของกินเล่นที่ทำได้ง่าย ราคาก็แสนถูก แต่กินแบบนี้อันตรายไหม มาเช็คกันก่อนนะจ๊ะว่าอันตรายต่อสุขภาพเราหรือเปล่านะจ๊ะ รสชาติของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นรสชาติที่หลายคนติดใจ โดยเฉพาะหากกินแบบดิบๆ ขยำตัวบะหมี่พอกรุบกริบ แล้วโรยผงปรุงรสเข้าไป เขย่าให้คลุกเคล้าทั่วถึงทั้งถุงนะคะเขย่าเขย่านะคะให้แบบเครื่องปรุงมันเข้าทั่วถึงกันนะคะโอ้ยแค่คิดก็น้ำลายแตกน้ำลายสอกันแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะที่สำคัญนะคะราคาของกินเล่นห่อนี้ก็ถูกดีและได้เยอะอีกต่างหากแต่ทว่ามีกระแสที่เตือนถึงอันตรายของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบที่บอกว่ากินแล้วจะพองในท้องดูดน้ำในลำไส้ พอฟังมาถึงตรงนี้ก็จะสงสัยกันแล้วทุกคนใช่ไหมคะว่าจะเป็นอันตรายขนาดนั้นจริงหรือเปล่าจะเป็นอันตรายแบบไหนต่อสุขภาพของเราเอาเป็นว่าวันนี้หนุ่ยกับช่อง KK Channel นำสาระดีๆนี้มาฝากทุกท่านกันแล้วนะจ๊ะ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบอันตรายไหมสำหรับประเด็นนี้ต้องขออธิบายก่อนเลยนะจ๊ะว่าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในซองเป็นบะหมี่ที่ผ่านการทอดหรืออบแห้งจนสุกแล้วดังนั้นก็สามารถกินโดยไม่ต้องต้มก็ได้เพราะไม่ใช่แป้งดิบอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะจ๊ะสรุปก็คือถึงกินเข้าไปก็ไม่ได้พองในท้องและไม่ได้อันตรายต่อลำไส้อย่างที่ทุกคนกังวลกันนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดูดน้ำในลำไส้จริงหรือเปล่านี่ทุกคนเชื่อเลยว่าหนุ่ยเชื่อเลยว่าทุกคนนี่ต้องสงสัยแน่ๆว่า จะดูดน้ำในลำไส้เราไหมเพราะว่าตัวหนุ่ยเองก็เคยสงสัยนะคะว่ากินมากๆแล้วนี่แบบจะไปพองในท้องพอพองแล้วมันจะดูดน้ำในลำไส้ฉันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาฟังกันเลยนะคะว่าเป็นจริงหรือเปล่าด้วยความที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ใช่แป้งดิบเวลากินก็เหมือนเรากินแป้งทอดกรอบทั่วไปดังนั้นจึงไม่สามารถดูดน้ำในลำไส้เราได้และการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบก็ไม่ทำให้ร่างกายขาดน้ำแต่อย่างใดนะคะนั่นเข้าใจตรงกันแล้วเนาะสามารถกินได้นะคะ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบอ้วนไหมนี่ข้อนี้ก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าบะหมี่เนี่ยกึ่งสำเร็จรูปนี้เขาทำจากแป้งเนาะกินแล้วจะอ้วนไหมเนี่ยมาฟังกันเลยนะจ๊ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นแป้งทอดกรอบและยังถูกปรุงรสด้วยเครื่องปรุงที่อัดแน่นไปด้วยโซเดียมดังนั้นการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากๆแน่นอนว่าจะทำให้ตัวของเราบวมจากโซเดียมอย่างไม่ต้องสงสัยและแป้งที่ทอดกรอบแล้วเป็นอาหารที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงด้วยหากกินบ่อยๆและกินในปริมาณมากโดยที่ไม่ออกกำลังกายก็มีสิทธิ์ที่เราจะน้ำหนักขึ้นได้ง่ายๆเลยนะคะอันนี้ข้อนี้เป็นจริงนะคะถ้ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบมากๆอ้วนแน่นอนน้ำหนักเพิ่มแน่นอนนะคะ การกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบกับข้อที่ควรระวังนะคะเรามาฟังข้อควรระวังของการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบกันดีกว่านะจ๊ะแม้การกินบะหมี่สำเร็จรูปดิบจะไม่อันตรายต่อลำไส้แต่ทว่าหากกินเยอะเกินไปก็อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือจุกเสียดแน่นท้องได้เนื่องจากร่างกายต้องใช้เวลาในการย่อยแป้งเหล่านี้นานกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบที่ต้มแล้วที่สำคัญนะจ๊ะการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบก็ควรระวังปริมาณโซเดียมด้วยเพราะหลายคนกินเพลินจนต่อถุงที่2ถุงที่3ซึ่งอาจทำให้ได้รับโซเดียมจากเครื่องปรุงและผงชูรสที่มากเกินไปเสี่ยงต่อโรคไตโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจนั่นเองนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะแบบต้มหรือกินดิบก็ควรกินแต่พอดีนะคะสิ่งสำคัญที่ควรต้องระวังในการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นแบบต้มหรือไม่ต้มก็คือโซเดียมอย่างที่เราได้บอกไปเพราะโดยเฉลี่ยแล้วปริมาณโซเดียมในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซองจะสูงประมาณ 50% ของปริมาณโซเดียมที่ร่างกายควรได้รับฉะนั้นพยายามอย่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกิน2ซองต่อวันนะจ๊ะอีกอย่างที่อยากให้ฉุกคิดกันด้วยก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเท่าใดนักดังนั้นหากจะกินแบบต้มก็ควรเติมไข่เนื้อสัตว์และผักลงไปเพื่อเพิ่มสารอาหารด้วยนะคะส่วนคนที่ชอบกินแบบไม่ต้มพยายามกินแต่น้อยและกินอาหารอย่างอื่นให้ครบ5หมู่อีกทั้งอย่าลืมหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะจ๊ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากหนุ่ยและช่อง KK Channel นะ นี่นำสาระดีๆเพราะว่ามั่นใจเลยว่าทุกคนต้องเคยกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบแน่นอนนะคะกินแต่พอดีแล้วก็ไม่ทำให้พองในลำไส้ไม่ได้ดูดน้ำลำไส้นะคะแต่ว่าทำให้น้ำหนักเกินได้นะเพราะว่าในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้มีเครื่องปรุงที่ทำจากโซเดียมนะคะแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้เขาทำจากแป้งเนาะกินเยอะเนี่ยแน่นอนแน่นอนเลยว่าน้ำหนักเพิ่มแน่นอนแล้วก็ตัวบวมด้วยนะคะทุกอย่างกินแต่พอดีนะคะสำหรับวันนี้ช่อง KK Channel แล้วก็หนุ่ยก็ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่ยกับช่อง KK Channel ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าหนุ่ยจะขยันหาสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอยู่เสมอๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองตลอดไปเลยนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า ที่รักจ๋า